สวัสดีครับ บ่าวเหนือสาวอีสานพากินพาเที่ยวครับ มากินข้าวแลงนะผมด้วยครับเนาะ วันนี้ รถไทยมันมาเลยซื้อ เนื้อวัวเป็นชุดนะครับ เอามาลาบ วันนี้สัตว์ใส่แบบดิบๆเลยครับ ลาบวัวดิบแบบภาคเหนือ กับผักบะลินฟ้า
นี่ไอ้ถึงบ่เนี่ย
ถึงทำลิ้นฟ้าหรือ อย่างนั้นนี่
ลิ้นไหม
ลิ้นไหม คือส้มแช่น้ำปลาหอมแดงครับและสาวอีสานเอามาคั่ว
ว่า
กับเขือคืน ภาษาอีสานเรียกว่าผักอีเลิศภาษาเหนือเรียกว่า
โอเค
ผักแค
ภาคกลางเรียกชะพู
ชะพูเนี่ยครับเอามาแอมกับลาบวัวนี่โอ้อร่อยอร่อย แล้วก็บะเขือ ผักกาดขาว ครับข้าวเหนียวมาครับมากินผมนะครับวันนี้ ขมขมหิวข้าวขนาดเลย จัดหนักเลยครับวันนี้ อืม โอ้คำปมเลยบ่ อืม อืม
บ๊ายบาย
อืม อืม อร่อย มันไม่ดี
อืม อืม
ผักแคนะครับหรือผักเดินอ่ะ ผมมักกินเป็นแอมลาบก็ ไปกินบ้าน สาวอีสานครับ
เอาภาคเหนือเพื่อนมากลับเด็ก
นี่ผักคนตอง
อืม ภาคอีสานกับภาคคนจองกับเอิ้นผักอย่างบ่ลืม
มีอยู่มันปะ
มี มันเอิ้นบ่คือกัน
อร่อย หมูนี่ขมงูแล้วเนาะ
อืม
ฮะ
ต้มข้าวเดียวดิ คุยคำยังไง คุยคำยังไง
นี่ น้องแอมลาบหมูคุณสุดยอดได้เนี่ย
อืม
อืม ดูโดดเนาะ
อืม
จะเผ็ดขนาดไหนนะเออ
เผ็ดด้วยน่ะ
ผักหลายมือแอมยัง
ไปเรื่อยไปแซ่บ
อืมอืม
มันไม่ให้เลย
อืม อืม
นี่เลย
อืมอร่อย ขม อืม อืม คืนนี้มีประโยชน์เลยเนาะ
อืม
เอาแช่ตู้เย็นไว้มีประโยชน์อยู่ อืม อร่อย ตั้งกล้องครับนี่
น่ากินไม่ทันเลย
อืม ง่ายกินบ้านสาวสาร กินลาบเนี่ยต้องเผ็ดๆขมๆเขือ
อืม ไม่แก่
โอเค
อืม
อืมใช่เหรอ พอดีอยู่นอก อืม
เนี่ย
แอมนั่งมะเขือคืนคืนนี้เลย
อืม
ก็ขายเป็นชุดเนาะ
อืม เงินบ้านเงินเป็นเงินบ้านเขากันเท่าไหร่เนี่ยสี่ร้อย
ชุดหนึ่งนี่กิโลหนึ่งเด้
ก็เลยอ่ะ
หมื่น หมื่นสามสี่ร้อยสามร้อยกว่าบาทสี่ร้อย โอ้โห
บ้านเหมือนกับบ้านเขา บ้านเขาเดี๋ยวนี้นู่นว่ากิโลร้อยกิโลสี่ร้อยคนเดียว
ไม่รู้อ่ะ จำอย่าง อืม ทำดีไหม อืม นี่มันขมอร่อยกว่า ผักสะเดาเนาะ
อืม ผักสะเดามันจะขมมันขมแต่เป็นไงบุ แต่ผู้มักก็มักอยู่เนาะ
อืมอืม
แต่จะถามเขา ลิ้นฟ้าแซ่บกว่า
อืมอันนี้แซ่บกว่าอร่อยกว่า กินข้าวเหนียว นี่ครับ คำใหญ่ๆเลย สั่นหัวเลย อืม
อืมอ่อนไม่ได้
หอม
อืมแซ่บ
มันดูเอ็มอยู่ ที่มันติดกันนี่มันเป็นเนี่ยมันติดอะไรอย่างก็ผ้าขี้ริ้วเนี่ย
อืม
ผ้าขี้ริ้วมันจะเป็นใยยาวๆเนาะ
แล้วเขาให้มันเหนียวความละ เพราะคนมันดูดเนาะ
อืม
มันจะดีให้เขาพริกเขาเกลือ
ยิงหลายขนาดนี้
อืม ที่จริงกินห้าคนพอดีเนาะ
อืม
แต่ของเขาเนี่ยมันทอดมืออื่นพร้อมเนาะ
วันนี้ตอนเที่ยงก็เอา คั่ว งูนี่ขมกว่างูแล้ว งูนี่เดี๋ยวต้มหน่อยเดียวละ
ต้มเขาเดียว น้ำขมเลยว่าได้ออก
อืม ข้าวเหนียวติดมือละ เอาไปเล่นน้อยเขาว่า
เป็นยัง
เล่นหนังกระติกปั้นดินนะ อืม อืม ทุกอย่าง
อืมเรื่องเลย
เคยหืนนี่แซ่บกว่า
อืม
แบบบ้านเขาใบแกมกินนะเนาะ
อืมกินเนาะ บ้านเรามันแพ้ไปเนาะ
อืม
ปลูกก็เดียวข้าวเดียวแพ้ติม ถ้าคนทางภาคเหนือก็จะกินกับ ตำมะส้มโอกับแกงมะขนุนแกงมะมี่เนาะ
อืมอืม ถ้ามีคนกินน้ำอร่อยขนาดนี้
หลายคนอ่ะ
อืม
อืมอร่อย
ต้องลองครับ
อืม
หน้าห้อน มีผักแพรว
อืม
มีสาระแหน่มีผักขอตอง ไม่ใช่ ชัดใจดิ
หน้านี้เขาซื้อกับเขาเขาสิหมดหลาย เพราะว่าผักมันได้ซื้อเนาะ
อืม
อยู่ในนี่ก็เป็นยังไง สี่ร้อยห้าร้อยคนนี้เนี่ยจ้าง
อืม
มันหมดละ หาหน้าห้อนกินผักเต็มที่ เราหัวจะไข่แช่น้ำไว้
หรือหน้านี่ ห้อนแล้วเนาะ
อืม
กินอันนี้ก็ยังเผ็ดได้เด่น
แม่นบ่
อืม มันเป็นกลายเป็นห้อนลิ้น โอ้ข้าวเหนียวนี่ติดมือ
อืม
ได้ทำกับข้าวบ่
เฮ้ยแล้วกินมื้อเดียวก็ติดมืออยู่
โอ้
ไปกินในร้านเขาซะนี่สี่ร้อยไปแล้วเนาะ
พูดแล้ว
ไอ้ว่าบ่ จานเท่านี้เนาะหกสิบเจ็ดสิบเนาะ
เนี่ยเนี่ยจานเนี่ย เราอยากให้มันเกิดมาครบเลย ต้องรอไปบ้านรอรวยกัน
เบิ่แล้ว เอาผักเต็มโต๊ะพุ่นน่ะ
อืม
ผักไม่ได้ซื้อน่ะ
อืม
ผักติ้วผักเปี้ยฟานพร้อม
อืมเพียฟาน
อืม
เพียบละพูดเนี่ย
ใช่ครับ
อืม อร่อย ต้องคำโป่งๆนี่ อืม พริกอมแบะนี่เพชรเหรอ
พี่ก็เผ็ด เนาะ
อืม
เอาเถอะแซ่บ
อร่อย หอมแดงกับแพงอะเนาะ
อืม น้ำบ้านเขาไม่มีเนาะ ถ้าอันไหนบ้านเขามีกับราคาใกล้เคียงกับของเขาอยู่เนาะ
อืม
ต้องข้าวเหนียวเนี่ยบ้านเขามีอยู่เนาะ
ข้าวเหนียวมีอยู่
อืม
สี่กิโลต่อเดือน หมื่นเดี๋ยวนี้เหลือหมื่น
หมื่นเจ็ดเอา
วันนั้นไปซื้อหมื่นห้ามานะ
เจ็ด
อืม
เรือห้าสิบ
อืม
ข้าวเหนียวนี่สี่กิโลก็ประมาณสี่ร้อยห้าสิบเนาะ
อืม
บ้านเราเดี๋ยวนี้ก็กิโลเท่าไหร่ข้าวสาร ประมาณยี่สิบพุ่นติ
กิโลสิบเอ็ดบาทไหม
นั่นเขาซื้อข้าวเปลือกบ่แม่นติ
อ๋อข้าวเปลือกสิ
อืมข้าวสารก็แพงคือกัน
เมื่อตกแอมพอดี
อ๋อถ้ามีก็กิน
มีก็กิน
อืม เป็นลาบเป็นแจ่วปลาเป็นยำมะกอกกลับหมดละเพียขึ้นอ่ะ
เนี่ย
อืม ขนาดอ้อมปลาดุกยังใส่เนาะ
เพชรได้เติบอยู่
อืม
เพชรได้การอยู่อ๋ออีกคำหนึ่ง เดี๋ยวจบคลิปละ
เป็นไอ้ใส่พริกอะไร
อืม
แซ่บ
หวาน
กินเผ็ดก่อน
อืม ลองชิมดู
ถ้าไม่ใช่ ถ้ามันแห้งๆอ่ะค่อยๆกินดิ
อืม หวานเปล่า เอาครับก่อนจบคลิป อร่อย เราไม่กินต่อ มันจะนานลงไป อืม บุกคืนเขามา แช่น้ำปลา
อืมเข้าไป แซ่บ
นี่แหละครับ ลาบงัว ของคนไก่บ้านนี่เขาเนาะ
ดิบทุกอย่าง
ดิบทุกอย่าง ครับ ช่วยกด subscribe บ่าวเหนือและสาวอีสานด้วยนะครับคลิปหน้าจะ ทำคลิปดีๆออกมาอีกครับครับผมขอบคุณครับช่วยกด subscribe ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ